พเจ้า นายณัฐพงษ์คำมา นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้า จักเทิดทูนและรักษาไว้ ซึ่งสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้อ 2 ข้าพเจ้า จักปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัย ข้อบังคับ ประกาศของมหาวิทยาลัยขอนแก่น และปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ข้อ 3 ข้าพเจ้า จักรู้รักสามัคคี มีวินัย ใฝ่คุณธรรมนำชีวิตพอเพียง มุ่งบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อสังคมและส่วนรวม และประเทศชาติเป็นสำคัญ ข้อ 4 ข้าพเจ้า จักเป็นกัลปพฤกษ์ แห่งรั้วมอดินแดง อันกอบด้วย วิทยา จริยา ปัญญา สู่การเป็นบัณฑิตที่พึงประสงค์ พร้อมทำงาน และเป็นคนดีของสังคมสืบไป
เชิญนั่งครับ ขอขอบคุณน้องณัฐพงษ์คำมานัก